ฮัลโหล folkens <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าย่าจะไปธุระในเมืองนะคะ ป้าย่าก็เลยมาคอยรถไฟที่เมืองที่ป้าย่าอยู่นะเนี่ย เขาเรียกว่าชีสตาชูนนะคะ ก็ จะไปเมือง Lillehammer ก็มันไม่มีรถบัสช่วงเวลาที่ป้าย่าอยู่นะ ก็เลยต้องคอยรถไฟ เขาก็จะมาประมาณเที่ยงแปดนาที เขาจะมาตรงเป๊ะเวลาเลยนะจ๊ะ เนี่ยป้าย่าก็เลยเห็นต้นมงต้นไม้สวยงาม ก็เลยเอามาให้ดูแล้วก็มาทักทาย นะคะ ดู สวยไหม มีหนุ่มเดินมาด้วย นี่
Før, under
เที่ยงห้านาที
Husk å kjøpe billett før du går om bord. Vis hensyn til de rundt deg og hold nødvendig avstand.
เขาบอกว่าช่วงนี้คือโคโรนาก็ ให้เอ่อเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วก็จ่ายค่าตั๋ว จ่ายค่าตั๋ว ทางอินเทอร์เน็ตนะคะเนี่ยมาละ
Comply with important infection control regulations before, during and after your journey. Remember to buy your ticket before boarding the train.
ป้าย่าซื้อตั๋วทางอินเทอร์เน็ตแล้วจ้ะ แค่จะเอาใบเสร็จโชว์เขา ครั้งแรกของป้าย่านะจ๊ะ ไปคนเดียว ครั้งแรกไปกับลุง ครั้งนี้ไปคนเดียว ครั้งที่สองเอง วองแปด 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 เอ่อ Seks sju åtte นี่วองแปด เดี๋ยวโชว์บัตรก่อน วองแปด โอ้ย ที่สุดท้าย อุ้ย ที่นี่หกสิบ หกสิบเอ็ด นี่ป้าย่าหกสิบเอ็ด นั่งเลย เมื่อกี้คุยกับป้าที่นั่งข้างหลังป้าย่า ว่าครั้งแรกของฉันเลยนะเนี่ย จริงๆไม่ใช่ครั้งแรกนะจ๊ะ ครั้งที่สอง ครั้งแรกไปกับลุงตอนกลับไทยเมื่อสองปีที่แล้ว ตื่นเต้น สี่สิบนาที ไปเที่ยวจ้ะทุกคนตามป้าย่ามานะ อุ้ยอุ้ย นี่ นี่ นี่กุ้ง รถหุ่นเดอโฟเซน เป็นสถานที่ให้เด็ก วิ่ง สวน สวนน้ำเด็กเล่นอะไรอย่างนี้นะปัก นี่ หุ่นเดอโฟเซน เขาจะหยุดนะ เนี่ยขึ้นชื่อของเมืองนี้เลยจ้ะ เห็นไหม อ้าว สวนสนุก นึก นึกชื่ออยู่ สวนสนุก อืม มุมฝั่งตรงข้ามปะย่าสวย แต่ก็โอเคนะ เร็วมาก รถไฟด่วนนะจ๊ะ โอ้ยต้นไม้บังวิวหมด นี่เจอ แล้ว ถึงแล้วเมือง Lillehammer ทัวร์รถไฟคนเดียวจ้า เขาก็จะ ขบวนนี้ไปออสโลนะจ๊ะ อืม มีนาย นายสถานีด้วย ตลาดคนเดินที่ Lillehammer นะจ๊ะเนี่ย นี่ร้าน Lillehammer เป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งที่ในเขตที่ป้าย่าอยู่นะจ๊ะ อันนี้เป็นห้องสมุดป้าย่าแอบไปเข้าห้องน้ำมาด้วย แล้วก็นี่โรงหนังค่ะ อันนี้ก็ถนนคนเดิน จริงๆอ่ะป้าย่าอยากถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะ แต่ว่า เออ แบตหมด ร้านอาหารน่ารักเนอะ นี่ร้านขายของสดแบกดินก็มีนะจ๊ะ ไม่ใช่แบกดิน ไปเดินไปทำธุระต่อเลยค่ะ โอ้ยลืมข้าวพ่อเห็ดอยู่จ้าสองกอจ้า <laughs> กลับบ้านกันหลังจากกินเบอร์เกอร์คิง ขากลับดูป้ายาซื้อของเยอะเลย เนี่ย หมดไป พันหนึ่ง สามพันกว่าบาท <laughs> ผู้ใหญ่อันนี้แม่ <laughs> หัวฟูเลยแล้วเพิ่งเลิกงาน ขอบคุณที่ตามมาเที่ยวด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen.